นครเทวินคือ
นางมโนราค่ะ ขอเชิญ ตัวแทน
การแสดงผลิตภัณฑ์ของดีห้วยทับทันในแต่ละตำบล
เหลือเศษอาหารน้อยที่สุด
ใครรู้ตัวนะคะว่าตัวเอง
คนนั้นชนะ
สมัครได้นะคะ
ทำให้การจัดงานดังกล่าวเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการจัดงานอย่างดียิ่ง
ในพิธีเปิดงานประเพณีสงกรานต์ และงานของดีอำเภอห้วยทับทันในวันนี้ติดราชการนะครับก็เลยมอบกับผม นายพยมธารีชาญ รองผู้ว่าราชการศรีสะเกษ
อำเภอห้วยทับทันค่ะ
ตัวใหญ่
ค่ะถ้าขบวนแสดงนะคะจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ส่วนสมเด็จนั้นก็มีผู้คนเมืองศรีก็ใจดีทั้งเมือง